เอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันในห้องที่มีชื่อว่า
หอประชุมเจ้าคุณพระเยาวงศ์ครับ
ครับซึ่งในช่วงบ่ายๆของวันพุธครูก็จะปรับมาให้น้องๆซ้อม
ครับเป็นเป็นชั่วโมงกิจกรรมที่ให้เขามาเลือก แล้วก็นี่เป็นกิจกรรม วงดนตรีครับ ถ้าเด็กก็เลยมาร่วมมารวมกันแดนนักร้องและก็นักดนตรีเพราะว่าสถานที่อื่นมันไม่พร้อม
ครับ
สถานที่พร้อม
ที่เห็นนี่ก็คือแดนเซอร์ทั้งสองฝั่ง
แดนเซอร์สองนี่ทีม A แล้วก็ข้างหลังนี่ทีมทีม B ครับ
คือแบ่งเป็นทีม
สอง
A ทีม B
ครับผม
ใช้แบ่งเพื่ออะไรอะครู
เวลาเพลงจะได้ต่อจะได้ไม่ซ้ำกัน เวลาเวลาไปโชว์เนี่ย จะได้เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวทัน
อ๋อเพราะด้วยความที่เราเป็นทีมที่มีบุคลากรน้อยด้วยหรือเปล่า
ก็ก็ คือทุกทีมจะทำอย่างนี้ฮะถ้าทีมไหนที่ถนัดเพลงช้าก็ก็ก็มาอยู่ทีมหนึ่งทีมไหนที่ถนัดเพลงเร็วก็ก็มาอยู่ทีมหนึ่งเพราะความสามารถเพลงช้าเพลงเร็วมันมันก็ไม่เท่ากันเพลงเร็วเพลงเร็วเนี่ยต้องต้องหนักแน่นต้องมีกำลัง
เอางี้ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องผมว่าเราไปต้นตอของเสียงดีกว่า
ครับผมเชิญเชิญดูนักดนตรีก่อน
นักดนตรีนี่เราซ้อมกันเยอะไหมฮะ
ดนตรีก็เท่าเท่ากับแดนนะครับ
ครับ
ก็ดนตรีมาก็แดนแดนก็ก็ ก็มา มันเท่าเท่ากันครับ ก็รวมตั้งแต่มหนึ่ง จนถึงมตอนนี้สูงสุดคือมห้าครับ
มห้า
มหนึ่งถึงมห้า
อืมมีมีใครมหนึ่งบ้างในนี้
อ่ามหนึ่งยกมือลูกมหนึ่งยกมือ
มหนึ่งยกมือหน่อยฮะ
มหนึ่งยกมือ
อืมน้องใหม่น้องใหม่ที่เข้ามาปีนี้เลยคือมหนึ่งใช่ไหมฮะ
มหนึ่งเลยครับ
แล้วใครฮะที่แก่สุดมห้า
ย่าแก่สุดก็มือกีตาร์กีตาร์
เนี่ย แอบไม่ยอมรับด้วยนะว่าแก่สุด
อ่าคือนี่เป็นพี่ใหญ่เขาเขาเป็นคนนัดแนะน้อง
อืม เป็นหัวหน้าของน้องๆด้วยหรือเปล่า
อ่าเป็นหัวหน้าน้องๆคือให้ดูรับผิดชอบไอ้ไอ้ตรงนี้
อืม
เอ่อนักดนตรีว่าเดี๋ยวแบมวันนี้ว่างนะลูก
อืม
เอ่อ นั้นไอ้หน่อยก็ลงลงลงไลน์ลงเฟซเลย
ครับผม โอเคงั้นหนูมาเลยน้องแบมอ่ะ เออไหนๆถือว่าเป็นพี่ใหญ่ละเป็นตัวแทนมาเลย
เขาเป็นคนที่ที่ดูแล
ครับ
ดูแลนักดนตรีทั้งหมด คือจะสั่งงานนี่สั่งสั่งผ่านเขาคนเดียว
อืม
เออพรุ่งนี้ไม่ว่างตอนเช้าหนูอะไรหน่อยแล้วก็จะ
เอาเฮ้ยหวัดดีแล้วกล้อง
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนางสาวการศิรีเกตกักโกมลค่ะ ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ
น้องแบม ถามหน่อยหนูแบ่งเวลายังไงในการเรียนกับการซ้อม
ก็คือส่วนใหญ่หนูมักจะซ้อมมากกว่าเพราะว่าเวลาเรียนหนูจะเรียนในห้องอะค่ะเพราะคิดว่าการเรียนในห้องมันดีกว่าที่แบบการมาทบทวนทีหลังมันทำให้จำได้มากกว่าค่ะ
นึกว่าพี่คะหนูไม่เรียนค่ะหนูหนูซ้อมอย่างเดียวค่ะ
<laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
เห็นคุณครูบอกว่าหลายๆคนในที่นี้เกรดเฉลี่ยดีมาก
ค่ะน้องเขาค่อนข้างเรียนเก่งกันเยอะเหมือนกันค่ะ
เอางี้ถามใครเกิน สามจุดห้า บ้าง
ยกมือลูกเกิน สามจุดห้า
เฮ้ยต่อให้ไม่ถึง สามจุดห้า ก็ยกได้ไม่มีใครรู้หรอก แล้วก็ใครเกิน สองจุดห้า อ่าเห็นไหมอย่างน้อยมันก็ได้อ่ะเออแล้ว ยากไหมเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นพี่ใหญ่เนาะเป็นพี่ใหญ่ของวง
อ๋อก็ตอนนี้
ต้องคุมน้องด้วย
ค่ะมันก็ไม่ยากหรอกค่ะน้องเขาก็ไม่ได้ดื้อเท่าไหร่อะค่ะ
อ่าแล้วเวลาการรวมวงยากไหม
คือส่วนใหญ่จะนัดแนะกันทางเฟซอะค่ะ หนูก็จะไปโพสต์บอกน้องเขาทางเฟซว่ามีซ้อมนะ
อืม
ไม่ก็ซ้อมบอกทางไลน์อะค่ะ
อืม
ก็อันนี้ค่ะ
แล้วน้องๆ แน่นอนว่าแต่ละคนก็มหนึ่งสองสามสี่ห้ารวมกันหลายๆชั้นมันต้องมีความยากในการคุยกัน
อ๋อ มันก็มีบ้างที่ว่าแบบบางครั้งตารางเรียนของชั้นมันไม่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะซ้อมในคาบกิจกรรมแล้วก็ตอนเช้าเพราะว่ามันสามารถนัดแนะกันได้ง่าย หรือนอกจากนี้เราก็อาจจะแบบนัดแนะล่วงหน้าก่อนน้องถึงจะค่อยมากันค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่ต้องมาเล่นเพลงลูกทุ่งซึ่งในปัจจุบันลูกทุ่งค่อนข้างที่จะมี image ว่าเฮ้ยบ้านนอกว่ะเชยว่ะอ่ะถามเด็กก่อน
คือจริงๆแล้วตอนแรกที่เข้าที่นี่ก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าต้องเล่นเพลงลูกทุ่งแต่ว่า
อืม จะหนีไปไหนเดินเถิบมาข้างหน้าหน่อย
<laughs> แต่จริงๆส่วนตัวเราเพลงลูกทุ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะการเล่นการอะไรอย่างนี้มันเจาะลึกไปจริงๆแล้วมันก็มีอะไรหลายอย่างที่แบบเราต้องปรับให้ตรงกันไหนจะคีย์ไหนจะส่วนโน้ตอีกมันก็ยากเหมือนกันค่ะ
อืม อ่ะในฐานะที่แบมเป็นคนเล่นดนตรีพี่อยากจะถามหน่อยว่าการเล่นลูกทุ่งกับการเล่นสตริงหรือเกาหลีเงี้ย ต่างกันเยอะไหม
จริงๆดนตรีมันก็คือดนตรีเหมือนกันค่ะหนูคิดว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกค่ะมันแค่ส่วนโน้ตคีย์แค่นั้นนะคะส่วนตัวหนูนะคะ
อ่างั้นแสดงว่าน้องที่เป็นนักดนตรีทุกคนนี่สามารถเล่นได้ทั้งลูกทุ่งสตริง
อ่าคือจะจะ
ขอมาเป็นดนตรีเหอะมีโน้ตเล่นได้หมด
จะจะมีโน้ตได้ฮะแต่ถ้าถ้าถามจิตใจเขาอ่ะเขาอยากเล่นสตริง เพราะวัยรุ่นนะฮะตรงตรงกับวัยแต่พอลูกทุ่งก็แต่นักดนตรีไม่ไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่คือนักดนตรีนี่เขาขอพออ่านโน้ตได้นี่มันไม่มีอุปสรรคเลยจะให้ให้ประเภทไหนก็ถ้าสตริงก็หาโน้ตมาแล้วก็ซ้อมกันสักสองสามเที่ยวก็ก็ไปได้นะฮะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม
คือตรงนี้แต่สำเนียงอ่ะสำเนียง เอ่อเราจะสู้เด็กต่างจังหวัดไม่ได้
อืม
เพราะเด็กต่างจังหวัดเขาเขา ซึมซาบไอ้ซึมซับ
คือ เหมือนกับเขาอยู่ในสังคมของเขามีแต่ความเป็นลูกทุ่งแต่คนที่อยู่ในกรุงเทพค่อนข้างที่จะเปิดรับทางด้านสตริงและต่างประเทศมากกว่า
ใช่ใช่ครับสังเกตวงลูกทุ่งในกรุงเทพเนี่ยกับต่างจังหวัดมันถ้าฟังสีสันดนตรีมันจะต่างกันนะมันจะต่างกันมันฟังให้ดีจะต่างมันมันออกออกถ้าคนที่ฟังแล้วจะออกมันจะออกแนวคลาสสิกอะฮะ
เออ
เออมันไม่ใช่ลูกทุ่งจ๋าเหมือนเหมือนจ๋านกร้องนู่นนะเออเพราะเพราะมันจะเป็น
เออ ของ
ซึมซับความซึมซับ
ของเราก็เรียกได้ว่าเป็นประยุกต์
อ่าก็ เสียงสำเนียงอะไรจะจะต่างกัน
สุดท้ายน้องๆทุกคนย่อมมีความฝัน ปีหน้ามีงานประกวดอะไรอีก
อืมปีหน้าเห็นอาจารย์ว่าอาจจะให้ลงยามาฮ่าอีกค่ะ
อยาก เข้ารอบลึกๆไหมทุกคนมีความฝัน
อยากค่ะอยากอยู่แล้วค่ะ
เป้าหมายของเราถึงไหน
จริงๆแล้วเป้าหมายทุกคนก็คงเป็นรางวัลชนะเลิศอะค่ะแต่ว่าก็จะเล่นให้เต็มที่แล้วก็สนุกไปกับมันค่ะ
ไม่เป็นไรปีหน้าถ้าก็ยามาฮ่าเขาเรียกพวกพี่ไปเจอกันในงานชิง
อ๋อค่ะ
ยามาฮ่าโอเคน้องๆซ้อมต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปที่อื่น
ค่ะขอบคุณ
ครับผมครับขอบคุณนะครับเด็กๆ
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีพ่อ แม่เคยรักเจ้า สุดสิ้น หญิงคนจน เพื่อลูกหญิงชายได้กินกุ้งหอยปูปลา เปลี่ยนจากมารดา ที่เป็นงาน ประจำ ลูกจ๋า ศึกษาเราเรียนให้ดี อย่าไปยกพวกต่อยตี หลีกหนี อารมณ์เบื่อ แม่สั่งแม่สอนแม่วอนลูกเอ๋ยจงจำ อย่าไปถลำท่องจำไว้ เป็นตำรา งานหนัก เพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้น สำเร็จการศึกษา แม่อดลูก ลูกยิ้มแม่สุดอุรา ถึงพ่อจะไม่กลับมา แม่มีปัญญาเลี้ยง ดู ไม่ขอ ยอมแพ้ในความยากจน จะพาเลี้ยงลูกสี่คน ให้พ้นคำคนหา เมื่อมีตำรา แก้วตาจงตั้งใจดู แม่จะขอสู้ จนกว่า
เดี๋ยวนี่นักร้องนักร้องฮะ
นี่นักร้องครับนักร้อง
แล้วทำไมนักร้องมานั่งอยู่เนี่ย
นักร้องไม่ได้ไม่ได้เดินลายฮะนักร้องนักร้องไม่ได้เดินลายก็ก็
มานี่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 นักร้องอยู่ตรงนี้นักร้องก่อนอ่าหนูอยู่ตรงกลางหนูอยู่ตรงกลาง
ฮะครับ กลางเลยอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องข้าวหอมค่ะ
ฮะ
ชื่อน้องข้าวหอมค่ะ
ข้าวหอม มาเป็นนักร้องในปีแรกที่อยู่มหนึ่งเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถนัดเพลงช้าเพลงเร็ว
ก็หนูถนัดเพลงช้ามากกว่าค่ะ
เพลงไหนที่คิดว่าตัวเองถนัดมากที่สุด sample ด้วย
ได้ค่ะ ก็เพลงที่ถนัดมากที่สุดก็จะเป็นเพลงกรรมกรสอนลูกค่ะ
เอาเลยจ้ะ
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน แม่ไปรับจ้างขุดดิน แบกหิน เสียจนเจ็บบ่า
ครูครับครูไปหาน้องมาจากไหนเนี่ย
คือคือพอ ปีการศึกษาใหม่ก็ก็ประกาศรับอะครับ ด้านความสามารถพิเศษด้านดนตรีด้านนักร้องแล้วก็มาสมัคร ก็ปีนี้มาสมัครเยอะครับคนเสียงดีเยอะแล้วก็ ก็มาคัดกัน ก็เขาได้คะแนนสูงสุดครับ
ในวงมีนักร้องกี่คนครับ
นักร้องในวงลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างเดียวก็มีห้าคนครับ
ห้าคน
ห้าคนครับ
แต่วันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียวครับ
มาซ้อมคนเดียวคนอื่นหนีหนูกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว
คนอื่นก็แยกแยกกันไปซ้อมเพื่อไปประกวดอย่างอื่นอีกครับ ก็นักร้องก็จะจะเฉพาะลูกทุ่งมีงานก็ห้าคนที่แบ่งกัน
ถามว่าเราอ่ะเป็นเด็กมหนึ่งอ่ะยากไหมกับการซ้อมกับรุ่นพี่บางคนก็พี่ใหญ่เลย แล้วมาเป็นเด็กใหม่ด้วย
ก็ไม่นะคะเพราะว่า ก็ต้องแบบต้องปรับตัวให้เข้ากับพวกพี่ให้ได้ค่ะ
มีมีใครที่หนูแบบว่าเอ้ยพี่พี่สัมภาษณ์คนนี้นะ มีไหม
อยากให้สัมภาษณ์พี่ป้อง
อ้าวไปลากตัวมาไปเอาตัวมา เดี๋ยวดูนะฮะพี่ป้องพี่ป้อง ทำไมถึงเลือกพี่ป้องฮะ
พี่ป้องเขาเต้นดีอ่ะหนูชอบแล้วก็ พี่เขาตลกดี
นี่นี่นี่ยืนยืนยืนตรงนี้ยืนอยู่ข้างอาจารย์ แนะนำตัวหน่อยจ้ะ
ชื่อพิชชาภาเพชรลีชื่อเล่นชื่อป้องค่ะ
ป้อง
ป้องป้องมสามค่ะ
ม สาม ทำไมตัวเท่ากับน้องเลยอ่ะ
กินนมน้อย
นมน้อยเฮ้ยยังมีเวลายังไม่ถึงยี่สิบยังได้อยู่ กินเยอะๆนะ
ค่ะ
อ่ะเราเข้าร่วมกับวงของครูจู้มานานหรือยัง
นานแล้วค่ะก็จะสองปีแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครูครูเป็นไงบ้าง
อาจารย์ก็มีระเบียบให้ซ้อมตรงเวลาไม่ไม่กระทบเรื่องการเรียนเลยก็ดีค่ะสนุกดีรักด้วย รักมาก
เราครูก็ช่วยละเราช่วยตัวเองกับเพื่อนๆในการซ้อมยังไง
ก็บอก
แต่ละคนมีหน้าที่แน่นอน
ใช่ ก็บอกน้องๆว่าให้ตั้งใจซ้อมเวลาซ้อมก็ทำให้เต็มที่เวลาแข่งจะได้ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีประสบการณ์ทางด้านการแข่งบ้างแล้วใช่ไหม
มีค่ะ
ยากไหมกับการที่ออกไปแข่ง ไม่กดดันแน่นอน
กดดันค่ะ
หนูมีแบบเขาเรียกว่าเคล็ดลับในการรับมือความกดดันยังไง
ก็ เวลาซ้อมอย่างเงี้ยหนูก็จะพยายามว่าไม่ให้ตัวเองตื่นเต้นไม่ให้ตัวเองกดดันเพราะจริงๆมันก็ไม่มันก็กดดันแต่ว่ามันไม่ตื่นเต้นมากค่ะก็แบบควบคุมตัวเองนั่งสมาธิก่อนขึ้นเวทีอะไรอย่างงี้
รู้สึกไงบ้างวันที่เราตอนแข่งอ่ะมันก็มีชนะเข้ารอบไปเรื่อยๆๆตอนที่ชนะรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจว่าแบบซ้อมแล้วก็เต็มที่พอได้เข้ารอบก็ดีใจมันเหนื่อยมาแล้วก็ ก็ทุ่มเทไปเยอะ
วันที่แพ้ ทุกคนจะต้องรู้สึกแย่ หนูมีจุดอะไรที่แบบเฮ้ยต้องกลับมาสู้ต่อ
ก็ครูสอนเต้น เขาบอกว่าให้สู้ไว้ งานนี้ไม่เป็นไรงานหน้าเอาใหม่ได้ ก็เขาเป็นกำลังใจทุกๆทุกๆงานเขาเป็นกำลังใจให้ตลอด
เฮ้ยไม่ดราม่าอย่าร้องไห้อ้าวทำไมทุกคนเขาหยุดเต้นกันหมดล่ะ
เออ
มีใครที่แบบว่าเอ้ยพี่หนูอยากให้พี่คุยกับคนนี้
เออ
หาเหยื่อหาเหยื่อให้
มีหลายคนเลย เอาคนเดียวเหรอคะ
สักคน
อืม
อยากจะให้พี่คุยเรื่องอะไรตั้งคำถามมาแล้วดึงมาเลย
เออคนที่โหดที่สุดในแดนเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลยเออดึงมาเลย
ยู โทษนะคะ
ครูครับ
ครับผม
เด็กกลุ่มนี้ก็เรียกได้ว่าการคุมการสอนอะไรไม่ต่างจาก
ไม่ไม่ไม่ต่างครับไม่ต่างเพราะเด็กเขาก็เขาก็มีวินัยตัวเอง
เชิญครับน้องยู
อ่าอยู่
ค่ะ
แนะนำตัว
ชื่อบุญญาวีลิมิธรรมอยู่มสามค่ะ ชื่อเล่นชื่อยูค่ะ
โอ้คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เด็กม สามตัวเท่ากันหมดเลยมีคนแอบกระซิบมาว่าหนูโหดที่สุด
หนูอยากให้
จริงหรือเปล่า
ก็มีบ้างค่ะ ก็หนูอยากให้น้องเขาโอเคขึ้นในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านค่ะ ก็อยากให้น้องเขาทำออกมาผลงานให้มันดี ก็พยายามให้น้องเขาฝึกฝนบ่อยๆก็เลยต้องโหดบ้าง
เป็นปีที่สองของเราด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ปีที่สองเราเป็นรุ่นพี่แล้วพอรู้สึกแตกต่างจากปีแรกไหม
ก็ปีแรกเราก็โดนมาเหมือนกัน ก็เหมือนกันว่าเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ แล้วพอเราขึ้นมาเป็นรุ่นพี่เราก็ต้องทำแทนรุ่นพี่เขาเหมือนกัน
เราก็เลยเอาสิ่งที่เราโดนอ่ะมาทำกับรุ่นน้อง
สิ่งที่ดีๆที่เราได้รับเหมือนกัน
เออยังแก้ตัวได้
ค่ะ
<laughs> อ่ะเมื่อกี้พี่ถามน้องข้าวหอมไปแล้ว
ค่ะ
ตอนที่เราแพ้คำว่าแพ้มันไม่ใช่เรื่องน่าเกลียด
ค่ะ
แต่เพราะเราแพ้เราถึงมีประสบการณ์ในการสู้ต่อไป
ค่ะ มันเป็นแรงผลักดัน
อืมสำหรับหนูหนูมีจุดเปลี่ยนอะไรที่เอาคำว่าแพ้เนี่ยมาเป็นแรงผลักดัน
เพราะหนูคิดว่าหนูเคยแพ้มาก่อน สักวันหนูจะต้องมีสักวันที่หนูจะต้องได้ดีขึ้นมา แล้วมันหนูก็จะต้องทำคำว่าแพ้เนี่ย เป็นจุดอยู่ในใจว่าหนูเคยแพ้มาก่อน แล้วมันก็จะเป็นแรงผลักดันต่อไปให้หนูได้ดีค่ะ
อืม การทำงานเป็นทีมยากหรือเปล่า
ยากค่ะ ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่ามันต้องเป็นระบบระเบียบทุกๆอย่างจะต้องไปไปเป็นไปเป็นทีมเดียวกันค่ะ
อ่ะสุดท้ายพี่อยากจะถามว่าทำไมหนูถึงมาเลือกมาเต้น
ชอบในสิ่งนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วเมื่อมีวงดนตรีมีมีสิ่งดีๆเข้ามาก็รับรับมาเหมือนกันนะคะค่ะ
แน่นอนว่าเพลงเร็วในยุคนี้ขอใจเธอแลกเบอร์โทรเดี๋ยวลองถามน้องๆเต้นได้เปล่า
อ้าวทีมีมาลูก
มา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 ทีวีออกทีวีออกทีวี
มามา มาลูกมามาแปดคน
เอ อ เอาเอาเป็น leader เธอมาเลย เธอมาเลย
ครับก็
แนะนำตัว
อะไรลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพิชยาพรหมวันค่ะ
คนเมื่อกี้ที่เล่นดนตรีแค่ชื่อเล่น มาเต็มเลย ชื่อเล่นว่า
ชื่อไมค์ค่ะ
น้องไมค์
ค่ะ
ในนี้เราถือว่าเป็นพี่ใหญ่
ค่ะ แก่สุดแล้ว
เอ่อคุมน้องๆยังไง
โ
เออ ต่อหน้าเลย
อ้โห อันนี้จริงแล้วหนู อันนี้จริงหนูก็เป็น
หนูโดนเขาคุมอีกที
เนอะ อันนี้จริงแล้วหนูก็ไม่ได้แบบว่าเป็นพี่ซีเรียสอะไรค่ะ
อ่า
คือเราก็อยู่กับน้องๆแบบ เออแบบเป็นเพื่อนๆกันอะไรมากกว่า
หลังจบรายการคนละยี่สิบ
ใจใต้โต๊ะ
เพราะไม่ที่ถามเพราะว่าเด็กแต่ละคนเดี๋ยวนะในนี้มอะไรไปบ้างครับใครอยู่มหนึ่ง
โหบอล
สามกับห้า ความต่างของวัยมันมีการพูดการสื่อสารทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ยากไหม
ไม่ค่ะ คือน้องๆในวงเขาแบบเขาแบบทุกคน friendly กันหมดค่ะ คือแบบ คือเราก็เราเป็นพี่ใช่ไหมคะ แต่ก็เราก็เออคุมน้องแบบให้แบบเออให้ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนแบบธรรมดาเราก็คุยเล่นกันธรรมดาแบบเหมือนเหมือนแบบเป็นเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบไปบังคับเขาให้ทำนู่นทำนี่อะไร
ครูครับ
ครับผม
ถามหน่อยฮะห่วงเด็กพวกนี้บ้างไหมเพราะว่าเอ่อคนที่เป็นแดนเซอร์ โอกาสที่จะได้ทำงานค่อนข้างที่จะน้อยกว่าคนที่เป็นนักร้อง
คือคือ ส่วนใหญ่ถ้าถามแล้วแดนเซอร์ทั้งหมดเนี่ย คือก็ไม่ได้เลือกมาทางนี้ส่วนใหญ่ไม่เลือกไม่เลือกทางทางนาฏศิลป์ไม่เลือกทางนี้เลยเพราะแต่ละคนเนี่ยพอปิดเทอมเนี่ยปิดเทอมก็ไปไปติวที่จีนนะอย่างเนี้ยแต่ละคนก็ปิดเทอมก็ไป วิชาการหมดเลยครับ ก็โอกาสที่จะจะไปด้านในเรื่องของศิลปะนาฏศิลป์น้อยฮะก็ก็ไม่เป็นห่วงแต่นี่ถือว่าที่เขามาก็เป็นทักษะชีวิตเขาอะ ได้ไปได้ไปแข่งขันได้ไปทำงานร่วมกันแล้วก็ได้มี port ว่าเออต่อไป ตอนเด็กๆนะเราได้มาทำกิจกรรมอย่างนี้เออมันมันเป็นมันจะมันจะย้อนกลับมาอดีตไม่ได้ที่ที่เด็กเขาก็ส่วนหนึ่งก็คิดอย่างนั้น
มีอะไรจะฝากถึงพวกเขาไหมครับ
คือบอกแล้วว่า ให้ใช้ประสบการณ์คือเด็กจะเหมือนต่างกับเด็กทั่วไปเพราะเด็กทั่วไปเขาเขาจะเรียนอย่างเดียวไม่มีประสบการณ์แล้วเด็กพวกนี้ก็ได้สื่อสื่อสารสื่อถึง วัฒนธรรมเก่าๆได้เพราะต่อไปถ้าลูกทุ่งถ้าไม่มีใครไปเด็กรุ่นนี้ไม่มีต่อไปมันก็ไม่มีครับเพราะสิ่งสำคัญคือก็ทำเพื่อสืบสานต่อไปนะครับ
ก้าวต่อไปของศึกษานารีกับวงดนตรีลูกทุ่ง ครูคิดไว้หรือยังฮะ
ก็คือ ต้องถามความพร้อมเด็กแดนก่อนนะฮะจนเด็กนักดนตรีไม่มีปัญหาดนตรีเขาหัวใจเขาเป็นนักดนตรีอยู่แล้วแล้วก็ แดนถ้าแดนพร้อมนักร้องไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาก็มีหัวใจเป็นนักร้องแล้วเขาเขาเป็นอาชีพได้แต่ว่าถ้าแดนพร้อมได้ทุกคน สู้ก็ก็ ก็เดินหน้าต่อไปครับ
มีอะไรที่ครูอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไม่ว่าจะเป็น ผู้ปกครองหรือ นักเรียนหรือเด็กๆที่ดูรายการอยู่ครับ
คืออยากให้ผู้ปกครองก่อนเลยครับผู้ปกครองต้องต้องเป็นค่านิยมใหม่ ผู้ปกครองต้องภูมิใจเลยครับว่า นักเรียนก็มาทำกิจกรรมนี้ไม่ได้เสียหายแล้วก็เขาใช้เราว่างเป็นประโยชน์สิ่งสำคัญที่สุดแล้วก็อันที่สองก็คือเด็กนักเรียนเนี่ยเขาได้มีเพื่อน แล้วก็น่าภูมิใจว่าเขาได้ไปแสดงออกได้รับใช้สังคมนี่นี่นี่จะฝากให้ผู้ปกครองส่วนนักเรียนนักเรียนเราอย่า เดี๋ยวนี้เราไปเดินตามฝรั่งเยอะไป อยากให้มาเดินตาม คนไทยเองเนี่ยของไทยๆมันมีดีอยู่แล้วครับแล้วเดี๋ยวนี้ดนตรี ลูกทุ่งก็ไม่ใช่ว่าเป็นดนตรีโบราณนะฮะเพราะเราก็พัฒนามีคนเอาเล่นเพลงแต่งเพลงเก่งๆขึ้นดนตรีก็ยากขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนเดี๋ยวนี้คุณมี สื่อ สื่อที่ทำให้วิชาการทำให้ นักแต่งเพลงเก่งขึ้นนักคน ทำอาเล่นเก่งขึ้นเพราะก็อยากให้นักเรียนเนี่ยก็มาสนใจ แล้วก็อยากให้ บริษัทอะไรหน่วยงานต่างๆเปิดเวทีเยอะๆฮะคือตอนนี้เวทีในการประกวดมันน้อยฮะ ก็ก็จะฝากไว้สองอย่างคือคือสำหรับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนครับ ครับผม
ครับผม อ่ะทางรายการก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจกับโรงเรียนศึกษานารีนะฮะ
ไม่งานเข้าไม่งานเข้าไม่งานเข้า ไม่งานเข้าไม่งานเข้าไม่งานเข้า เรากระซิบมาว่า ต้องระวังแย่ท้อเกิดตาตา งานเข้างานเข้างานเข้า เราไม่ตรงนั้น งานเข้างานเข้างานเข้า เราต่อไปนี้นะ